ทาวน์เฮาส์รูปทรงนอร์ดิก สวยที่สุดในซอย อยู่ถนนเมนโครงการ ที่หมู่บ้านณัฐวรรณห่างจากถนนสังฆสันติสุขเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น ภายในบ้านพิเศษสุดๆ ตกแต่งสวยพร้อมเข้าอยู่ มาพร้อมชุดโซฟารับแขก และตู้ชั้นวางทีวี บรรยากาศภายในบ้านปลอดโปร่ง สบายตา น่าอยู่สุดๆ ค่ะ ในส่วนห้องครัวจะเป็นครัวแบบเปิด สะดวกสบายในการใช้งาน และช่วยทำให้ภายในบ้านดูโปร่งและกว้างมากขึ้น ห้องน้ำดีไซน์สวยมินิมอล เลือกใช้กระเบื้องโทนสีสบายตา พร้อมเปลี่ยนสุขภัณฑ์เกรดคุณภาพให้พร้อมทั้งหมดเลยค่ะ ที่ชั้นสองของตัวบ้านจะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องนอนหน้าบ้าน ห้องขนาดใหญ่ มีระเบียงด้านหน้าที่สามารถเปิดรับลม หรือจะเดินออกไปชมบรรยากาศข้างนอกได้ด้วยค่ะ ในส่วนห้องนอนหลังบ้าน ห้องขนาดใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ บรรยากาศปลอดโปร่ง สามารถตกแต่งเป็นห้องนอนสวยๆได้เลยนะคะ ด้านหลังบ้านไม่ติดใคร เป็นวิวธรรมชาติ เงียบสงบ หลังนี้ทำเลใกล้แหล่งชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งเซเว่นอีเลฟเว่น บิ๊กซี มีตลาดสดในหมู่บ้านทั้งเช้าและเย็น มีวินรถตู้สองสาย และมีวินมอเตอร์ไซค์สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ